ปลาพี่น้องเดินทางมานะครับมาซื้ออุดหนุนสินค้านะครับปลา นะครับของพี่น้องชาวสปป.ลาวครับนำมาขายฟัง ตลาดปลาท่าอุเทนครับมีช่วงวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะพี่น้อง เมืองน้ำกันครับ เป็นบรรยากาศในช่วงเช้าครับมาฝากตอนพี่ตอนน้องครับมาหาสื่อปลาด้วยพี่น้องตาชัยมาหาสื่อปลาแข่นะครับ ไปกินนะพี่น้องปลาหลายครับ เป็นบรรยากาศสดๆครับอยู่ตลาดปลาท่าอุเทนด้วยพี่น้อง เมืองครับกับสินค้าหลากหลายครับเป็น ปลาส่วนใหญ่ครับพี่น้องแต่ว่า ตาชัยเดินทางมาบริการมาหาซื้อปลาแข่นะพี่น้องคือจังหวะนะครับแล้วก็มาชมบรรยากาศครับเอาบรรยากาศสดๆมาฝากตอนพี่ตอนน้องครับ
ปลาซิวตัวซ้ำพี่ไหม
ฮะ
ไปเบิ่งปลาซิวตัวซ้ำพี่
ปลาซิว
อืม
ปลาซิวยักษ์เนี่ย
มันซ้ำ นี่
โอ้ ปลาปลาซิวยักษ์
ไดโนเสาร์ปลาซิวยักษ์
ปลาซิวยักษ์เลย ปลาซิวยักษ์สำหรับ
ปลาซิวไหมตัวนี้ให้นะ
โอ้หลายครับเราคนเนาะ
ปูก็มี
อีปูกับพี่
เบิดปูตะบงนี้แล้ว
หลายคักหลายเด้อ ปลาซิวยักษ์เนี่ย เคยเห็นไหมปลาซิวยักษ์
ปลาซิวใหญ่ปลาซิว
ฮะ
ปลาซิวเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาซื้อ
เขาทายทายไป
หลายครั้งหลายเดือนเนาะมาไหม หลายครั้ง
คนชอบกินปลาต้องมากินแบบนี้นะ อะไรน่ะรังต่อ
ตัวต่อ
อืม
เออ หลายครั้งเนาะ คนหลายครั้งเนาะ
อืมทายทายไปใช่
เออ
ทายทายไปใจเย็นๆฉันยังจับค่อยๆเฮ็ดมันได้หลายอยู่ดอก
ปลาหมู เก้าบาทเลย
โอ้ย
มันแค่นี้เลย
ปลาหมู
อันนี้แหละ
จีพวงมันตายทุกอย่างว่าต่าง โอ้มันตายแล้วไปเข้าบ้านก็มันตายแล้ว เดี๋ยวมันตายแล้ว จีพวง
ฮะ อันนี้สองร้อยเจ็ดสิบตัวนี้
โล
สองร้อยหกสิบก็ได้ไปไอ้ไป
บ่บ่มีแต่ปลาตัวนี้ก็ไปเก้งไข่งามนี่เหรอ ได้กระต้ามาเลยเด้อ
สองร้อยห้าสิบตัวน้อย
หลายครับเบียร์ปลาดีแซ่บ
เลยไหมอันนี้ ปลามันไข่
ประโยชน์หนู ปลาหนูปลาเนื้ออ่อนนะปลากลาง โลสอง ปลานาง
โลเดียวกับพ่อเท่านั้นแหละจะไปลด
ตัวนี้สองร้อยหกสิบ
แปดสิบบาท
สองร้อยหกสิบตัวนี้ สองโลครึ่ง
บรรยากาศริมโขง <laughs> ตลาดตลาดท่าอุเทน ตลาดท่าอุเทนพี่น้อง ตลาดปลาจาก พี่น้องสปป.ลาวเอามาขาย หลายคักเนาะปลาไหม หลายคักพวกมา
สองโลเท่าไหร่ก็กินนี่ สองโลครึ่ง ร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยเจ็ดสิบ นี่ร้อยเจ็ดสิบจ้า จ้าจ้า
ของเจ้าแปดสิบบาท
อันนี้ลูกเท่าไหร่
มาสอนถุงให้
สาวจ้า
ปลาบูอร่อยปลาอร่อยมาก เอาผมคอย
เฮ้ยวางไว้กินเลยแม่ ไอ้เด้อ เอาวางไว้กินก็ได้เลยนะ
โอ้สุดยอด ไปไป
นี่บอกโลร้อยห้าสิบ ประมาณสองสามขีดเลยเหรอเนี่ย
ตะเพียนโลจะบาท ตะเพียน
ตะเพียนนี่บอกโลละแปดสิบ
เกาลัดค่ะ เกาลัดเกาลัด
เอาเอาตัวใหญ่ตัวนึง เอาตัวเล็กตัวนึง
อะไรอ่ะ
เออตัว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 นี้เลยปลาตะเพียนตัวนึง
โลสามขีด
ตัวสามขีดจะบาท เอาเอาเอาอีกตัวนึงเอาอีกตัวนึง
ยืดอะไรกันนะ
สดสด
อันอันนี้เดโลเขาเหรออันนี้เท่าเลยจานอันนี้
ตะเพียนนี่ นี่แหละตะเพียน
ฮะ ตัวใหญ่หลายมันเถอะ
สองโลหกขีด
สองโลหกขีด
โดย
เต็ม เต็มตังค์อะไร
โหลดเจ็ดสิบไหมเนาะ
ไร ไป
เจ็ดสิบเลยเนาะ
โลเจ็ดสิบ
ร้อยร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบจ้า
ร้อยแปดสิบอ่าเอาไปเลยสองบาท ร้อยแปดสิบ
ไอ้โฟมร้อยเดียวนะพี่เด้อ ยังยังอันนี้ก่อนค่ะ
ห้าขีดครึ่งกิโล
ตาชัยยายส่ายกำลังซื้อปลานะคะ ปลา ปลาเยอะมากเลยค่ะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ
สามขีด
ชมไปเรื่อยๆค่ะ ตลาดคนเยอะ คนเยอะมากเลย ตลาดท่าอุเทนนะคะ อาหารหลากหลายค่ะ มีปลา ปลาเยอะค่ะ ปลาเยอะ ปลาเยอะค่ะ ปลาเยอะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกน้อย
แต่ละผู้ขายอ่ะ
นี่ดิ อันนี้ปลาไหลพี่น้องโอ้ปลาไหลไหม
พี่น้องทาง
เออปลาไหล
ล่างเขาตัวละคนหัวเก้าปลามาส่งได้นะ
ปลาคอมันหลายครั้งหลายเนี่ย
ว่าเขาจะได้ปลาอันนี้
ปลาคอก็หลาย
ใช่ว่าแม่นปลาเนี่ยอ่อน
ปลาดังเกิดปลาเนื้ออ่อนนั่นแหละ
เอ๊ะ โลเท่าไหร่คะ
โลโลไอ้โลจะบาท โลสามร้อยใส่ ปลาเนื้ออ่อน โอ้คนหลายครับครับพี่น้องเอ้ยหลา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 ย คนหลายครับ ปลาแขกกันหมดแล้วโอ้เอาดิ
ก็แบ่งกันไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีก
เอายางไปอีกไปเหมือนไป
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
อยากได้ปลาเนี่ยอ่อน
นะ มาหาซื้อปลาแขกเบิดเบิดแล้วพี่น้อง เมื่อพี่น้องสปปลาวมามาขายนะครับ
ด้านนี้จากแร่นี่ค่ะ
มันมันถือกันได้พี่สง
อันนี้เราซื้อ
ปลาราคาถูกอยู่ถูกอยู่
แต่ว่ามันไม่มี
ผมว่าปลาถือกันเลย ถืออยู่
เพราะว่าเอาไปนั่นค่อยแบ่งเอา
อ๋อครับครับครับแม่
เอามาสองตัวแหละ
มันเหลือตัวเดียวบ่
นั่น
ก็เดี๋ยวว่าหน่อยเถอะ
ว่าคนก็จะได้หลายๆล่ะ
เอาเอาเอาตัวเดียวกับเอาจะบาท
เท่าไหร่นี่ แปดฮะ
ห้าสิบ
เนี่ยไหนให้
หา หาซื้อปลาแข
ปลาเนื้ออ่อนให้พ่อ
เอาผมเอาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอาใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย
ถ่ายเลยเนี่ยเอาประกบ
ปลาปลาปลาเนื้ออร่อย
ประคบประคบ
ปลาขบ
เนื้ออร่อยมาก ปลาขบ
ตักตักตัก
ตัวใหญ่นี้
มานั่งแม่
หน่อยพอเนาะ แต่ว่าบ้าไก่ต้องว่าแล้วว่าบ้าไก่ แมน
เดี๋ยวอันจะเอาไป
จุดเทียบเรือครับจุดเทียบเรือด้านตรวจคนของเมือง ตรวจพ่อค้าแม่ค้าที่ขึ้นมาขายสินค้าในประเทศไทยครับของพี่น้องสปป.ลาวครับนำปลามาขายโอ้หลายแนวเลยพี่น้อง เบิ่งเอาครับบรรยากาศขึ้นจะเห็นนี่แหละพี่น้อง เสียงอาจจะแหบแหงจะน้อยครับพี่น้องเพราะว่าเป็นวัดนะครับจะใช้เป็นวัด
แล้วพี่น้องมันกำลังขนของ
เบิ่งครับกำลังขนของมาพี่น้อง เบิ่งเรือกำลังเทียบท่าครับ จากพี่น้องสปป.ลาวครับมาเยี่ยมมายาม พี่น้องประเทศไทยนะครับ บางท่านก็นำสินค้ามาขายบางท่านก็มาซื้อของกลับไป เบิ่งพี่น้องสปป.ลาวขึ้นมาพี่น้อง <laughs> มาเยี่ยมมายามกัน ทั้งสองฝากฟังครับ เป็นพี่น้องมาจากทั้งสปป.ลาวครับแล้วก็ตรวจนะครับตรวจกระเป๋าธรรมดาครับตามระเบียบนะครับ มาเยี่ยมมายามกันนะครับ <laughs> ตรวจกระเป๋า <laughs> ตัวธรรมดาตัวธรรมดา แล้วก็เป็นจุดตรวจไอ้ใบ ขามาแผ่นดินนะครับ นะครับพี่น้องสปป.ลาวครับหลั่งไหลกันมาพี่น้องหลายอีนี้ครับ มาบ่ขาดสายครับมาเรื่อยๆครับทยอยมาเรื่อยๆนะครับจากฝั่งนะครับสปป.ลาว มาฝั่งไทยเนี่ยครับทางเจ้าที่กับตรวจตามระเบียบนะครับพี่น้องตรวจ การนำสินค้าเข้ามานะครับแล้วก็กระเป๋าต่างๆครับ เป็นเป็นอ่าจะเห็นภาพแบบนี้ช่วงนี้ช่วงวันจันทร์กับวันศุกร์ครับพี่น้องเป็นตลาด
โอ้วันพฤหัส
เอ๊ะ
วันพฤหัส
วันจันทร์และวันพฤหัสครับพี่น้องเป็นตลาดปลาท่าอุเทนครับอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องว่ากะมาตรวจนะครับตรวจเอกสารการเข้าเมืองครับแล้วก็ทางเจ้าที่กับตัวกระเป๋าครับตามระเบียบ นะครับ เบิ่งครับ ทางพี่น้องสปป.ลาวกำลังไหลกันมากครับมาหลายครับมาทึกขายของทึกมาซื้อสินค้ากลับไปนะครับ โอ้เห็นแล้วก็ภาพบรรยากาศนะครับ งดงามครับ ที่พี่น้องเห็นในตอนนี้ครับขนาดที่จะใช่ไอ้เบิ้งเลยครับก็คือฝั่งสปป.ลาวนะครับพี่น้องเบิ้งครับ เบิ้งบรรยากาศครับริมโขงครับ ทั้งสองฝากฟังนะครับไทยลาวครับพี่น้องกันครับสปป.ลาวกับไทยครับเป็นพี่น้องกันเด้อครับเบิ้งครับ ความงดงามของสองฝากฟังนะครับ เป็นตลาดนะครับยายสายครับ รีวิวเรียบร้อยครับพี่น้อง ภาพไอ้คลิป
ตอนนี้ก็สิไปหาซื้อปลาล่ะพี่น้องบัดนี้
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสดๆครับตาชัยเห็น YouTube ออกมาสดๆครับเที่ยวนี้ครับออกมาสดๆเห็นเบื้องความสดๆกับบรรยากาศของพี่น้องปองปลาสุบุรุษคนครับมาซื้อสินค้าครับเป็นปลาจาก พี่น้องสปป.ลาวครับนำปลาหลากหลายพันธุ์ครับมาสายพันธุ์มาขายนะครับ นะครับ เป็นช่วง เศร้าๆนะครับพี่น้องมีตลาดตลาดปลาท่าอุเทนนี่มีช่วงวันจันทร์กับวันพฤหัสนะพี่น้องมีโอกาสอย่าลืมมา เยี่ยมมายามแล้วครับมาซื้อสินค้ากับบ้านครับมากินปลาเนื้ออร่อยๆครับเป็นปลาแม่น้ำโขงครับอยู่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเด้อพี่น้อง
เอาเอามาเอามาเอามาบายบายบายนี่บาย
โอ้ยจะปลาเป็นอัดแข็งมาก
จ้ามันหมดกิโล
ซอยไปข้าวเอาซอยทบเอา
เอาตัวเดียว
เอาตัวเดียวครับเอาตัวเดียว
จะหาปลาเนี่ยอ้อนให้ได้บ้างแล้วก็สิกลับ
เนื้อ
เฮ็ดหยังลูก แค่นี้ระยะเนี่ย อันนี้ใส่ในนี่
ไร
เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขาอะไรกันอยู่
สามสิบสองมันจะเป็นสิบดีเอานะ
เอาจะบาทก่อน
ร้อยสิบบาทระยะเพาะ
ร้อยร้อยสิบบาทครับไอเดียปลาปลาน้อยเนี่ย
ครับอันนี้เป็นร้อยแปดสิบ
อันนี้เลยอัน
เฮ็ดแม่นเสร็จแล้วเป็นร้อยแปดสิบ แต่งพันหนึ่งมา
มามา
เออ
จ้า
แปดสิบร้อยเก้าสิบแล้วก็ไอ้นั่นเท่าไหร่
เจ็ดสิบเป็นสองร้อยหกสิบ
ร้อยเก้าสิบ สองร้อยหกสิบบาท ถูกปะ
โอ้ยให้กูให้
ใช่ ของยายเยอะบาทก่อนเจ็ดสิบ มีเศษวะล่ะ แบ่งร้อยมีวะ
เดี๋ยวหาเบิ่งให้เดี๋ยว คนไล่งั้นกันบ่ถือ
อะไรกันกันว่าถึง
ตั้งอันนั้น
ถึงแล้วไล่ถึงแล้วมาเลยครับไอ้ทอด
ไล่เลยร่วมเบิดจ้า
ตอนนี้จะมีมีเศษตังค์วะ
เอาหาเบิ่ง
เป็นตลาดปลาอุดหนุนสินค้าพี่น้องสปป.ลาวพี่น้อง เจ๊สายกันซื้อสินค้าซื้อปลาครับอุดหนุนพี่น้องนะครับสปป.ลาวอยากกันว่าอุดหนุนพี่น้องเด้อครับพี่น้องสปป.ลาวนำสินค้านะครับส่วนมากจะเป็นปลาพี่น้องมาขายให้ฝั่งไทยเขานะครับอยู่ อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ นะครับเจ๊สายกับอุดหนุนสินค้าเรียบร้อยก็จะกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง
ได้ปลา
ได้ปลา จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อครับสวัสดีครับ